พี่น้องมาเบิ่งน้ำข้าวปุ้น ว้าว เต็มหม้อเลย อันนี้อบพี่น้อง
เออซ้ำนี่เลยอยากนอนแหละ
อบกระดูกงัว
อัน3-4 โมงแล้วก็ชื่นแล้ววันนี้
อันนี้น่าจะเตรียมยำพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนคนๆเนาะ ทางนี้พี่น้องกำลังจัดเตรียมเก็บผักใส่ถุง กำลังปรุงพี่น้องกำลังปรุงน้ำยำน้ำซอส <laughs> มักหุ่งพี่น้อง
แม่ครัวก็เหงานอน หิวนอน
<laughs> โอ้แม่ครัวนะเก่งขนาดพี่น้องเลยสุดยอดเลย เฮาหันจน มิ่งเพิ่นนั่นแบบ เก่งขนาด
คนไทยแน่มาอ้อยเข้าไปแห้งช่วงนี้ช่วงนอนแหละนี่
ตั้งแต่เด็กผู้เพิ่นค่ะบ่ได้หยุดบ่ได้เซาเลย
ผู้นอนเบิดคืนก็ยังอยากนอนวะ
อืม
เดี๋ยวนี้ค่ะ
ยากกว่าได้สิเขาใช่เอ้ยเนี่ยจะไปต่างประเทศ
นะก็
<laughs> ถ่ายเอาอ้อยๆก่อน
อยากเอาผัวใหม่บ่
ไปอ้อยกับป้านีพี่น้องกับไอ้นกกำลังสับปังหุ่งอยู่
คือสาวพรน่ะเด้ร้องเพลง อยากเอาผัวใหม่บ่
บายดี ซอยหลานเต็มที่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยป้านีก็ได้
ซอยหลานเต็มที่ ซอยหลานเต็มที่เลย
ทางเอ้ยอ้อยทางพี่น้องทาง ท่าแขกเฮา
ดีใจได้มางานดองหลานดีใจหลาย
มังหุ่งพี่น้องตำมังหุ่งเนาะ
แต่มังหุ่ง
มีตำมังหุ่งมี ข้าวปุ้นพี่น้องแล้วก็มีอบกระดูกงัว
ยำ ยำ
มีลาบ งัวก้อยงัว ต้มแซ่บ แล้วก็
ยำ
ยำ มีหลายเมนูเลยพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดแล้วตอนเพิ่นอันคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังปรุง
น้ำข้าวปุ้นน้ำขนมจีนให้เพิ่นเบิ่งแล้วบอก
เต็มหม้อเลยเดี๋ยวรอเบิ่งตอนเพิ่นคนเนาะ เต็มหม้อเลย
ตอนคนตอนตัก
ตอนคนตอนตักเพราะว่าอัน แขกจะมาประมาณ6 โมงพี่น้อง แขกจะมาร่วมงาน6 โมง พิธีจะเริ่ม บาสีสู่ขวัญนะพี่น้อง บ่าย 3ทางนี้กำลังปรุงน้ำยำพี่น้อง
น้ำยำน้ำย
น้ำยำ เป็นตาแซ่บขนาดเลยสีสันพี่น้อง
เลยจะได้
<laughs>
อันไปข้าว <laughs> น้ำกระปุ้นเถอะนะ
โอ้น้ำกระปุ้นแบบถ้าเบิ่งตอนเจ้าคน
คนเลยเจ้าก็ไปกับเจ้าคนเลย
คนนั้นเบิ่งน้ำแล้วเนาะ
เออ
คักขนาดเลยเข้มข้นขนาดเห็นหน้ามัน อุ้ย
สูงเนาะเออแม่น
ทางนี้โตเกียวพี่น้อง
แต่เช้าแล้วจ้า
โตเกียวยังไม่ได้แปลงร่างเลย
ตาลายแล้วตอนนี้ค่ะ เฮ็ดเวียกหลาย
<laughs> อดอดอดทนเบิ่งแม่ครัวค่ะสุดยอดเลยแม่ครัวกันตั้งแต่เด็กผู้ใดพี่น้องบ่ได้หยุดบ่ได้เซาเลย
เออ
ขนาดอันนี้หั้นนะยังมิ่งแบบติงมิ่งว่าโอ้ย
มื้อเช้านี่ก็คือ
ยันเป็นวิน
สิเป็นวินนี่เช้านี่ค่ะ
สุขภาพเราบ่ค่อยดี
ภาษาไทยเอิ้นหยังเป็นวิน
วูบ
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 แบบว่านึ่งข้าวดีแต่มีคนมาช่วย
เหมือนจะวูบ อืมเมื่อเต็มตัวแล้วแม่จุมเจ้า
หือ
ใกล้สิฮอดบ่าย 3แล้ว
เออจักหน่อยนะแพ็กอันนี้แล้วนี่จะไปสระหัว
สระหัวอีก
แพ็กผักแล้วนี่ สระให้เสีย
มาเจ้าเมื่อกับน้องจะไปเออสิจับให้ซ้ำนี่
มามาจับจับ
เออย้านมันบ่ทัน
ไปสระหัวก่อน หนุ่งลงเฮือนถ่าเด้อไปสระหัวไปใส่กระเจรถเอานะ
เสร็จเลยค่ะ
มาเออมีขึ้นมา
อืม เหยื่อข้าวปุ้น <laughs> ข้าวปุ้นทั้งเหยื่อ จานรอง
เต้นี่ไปภูเก็ตเขาแล้วลงมา
แพ็คมาอย่างน้ำเดียวเลย
ถ้ามันยังลงแบบไปเต้นตะวง
เออเต้นลำวงเลยได้
ลูกเต้นงาม
เอาเลยให้ลูกหลานเลยย่างไหลเอาบ่ได้เลย
<laughs>
โอ้เขาไม่ได้ให้เจ้าย่างก็ให้เจ้านะ
โอ้ยบ่อยากเต้นลำโอ้มัน เอาพี่นั่งบ่อยากเต้นลำวงเอาอยู่เฮือนครัวนี่บ่
เอาอ้อยพอไปแต่งแล้วได้หน้าโตฮะ
ไปไหม จะไม่เพิ่นไปผู้แพ้แล้วนี่ตั้งจังโมงแล้วจ้ะ
แห้งหน้าหนา
หน้าหนา
เพื่อลูกลอง
อบงัว
เป็นเสียงละเออหม้อนะหาพวกเราได้พ่อเราได้ขนาดนี้
หือ หม้อ พอแล้วเนาะแห้งแล้วเดะ
หม้ออบนี่เอานี่กับปุ้นนี่เอานี่บอกเลยโอ้อร่อยอร่อย
เนาะมาเบิ่งน้ำข้าวปุ้นป๊าโธ่
คุ้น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 
เข้มข้นขนาดเลยพี่น้อง
ข้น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 กับปุ้นน่องไก่น่องไก่น่องไก่
สีแบบ คักขนาดเลยพี่น้อง เป็นน้ำข้าวปุ้นแบบลาวๆที่หากินยากเด้อพี่น้อง
น้ำกระปุ้นกะทิ
แซ่บ
ลาวลาว
ลาวๆบ่คือกันกับฝั่งไทยเด้อ
ขนม
เรียบร้อย อันนี้เราก็ปรุงลงเนาะอันนี้เนาะ
หอมหอม ฮ้อนบ่ละฮ้อนบ่
ได้อยู่ได้อยู่บ่ฮ้อน
เออไปจ้ะเอาลงไม่ได้ตั้งขึ้นเตา เออเอาตั้งลงเออ เอา เออ
อืม อืม หอมขนาดเลยอบก็ได้ อืม หอมหอม
อันนั้นนาลีว่าพริกไทยเนี่ยจะอยู่สิ
อืม น้อง
ก่อนเราถามนาลีดูพริกไทยน่ะแต่ค่อยคั่วหาค่อยต้องพริกชอบพริกไทย
ตอนนี้บ่าวอ้ายกับหมู่พี่น้องเอ้ยกับบ่าวทึม
ได้เขาบ่
บ่าวทึมก็ เครือญาติกันนี่แหละพี่น้องมาแต่บ้านปะทา มาจัดโต๊ะพี่น้องเอ้ย มากางโต๊ะวางเครื่องดื่ม เป็นพวก เบียร์พวกน้ำดื่มพี่น้องเอาขึ้นโต๊ะเลยเนาะแล้วก็จานรอง บ่าวอ้ายก็ยังบ่ทันได้เตรียมตัวเลยพี่น้อง เพิ่นว่าเดี๋ยวเอาของขึ้นโต๊ะแล้วแล้วจั่งสิเมืออาบน้ำเปลี่ยนเครื่องเนาะ โต๊ะ 40 โต๊ะพี่น้อง สำรองแขก 320 คน โต๊ะละแปดที่นั่งจ้ะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง บรรยากาศ พาพี่น้องมาเบิ่งทางหน้า บรรยากาศทางหน้าเนาะ หน้างาน สวยงามพี่น้อง ตอนกลางคืนเฮาจะเปิดไฟหัวเสาอยู่นี่เนาะพี่น้อง หัวเสานี้ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโต๊ะตั้งของเฮาเนาะ งานเฮาจัดกลางคืนพี่น้อง บ่ได้กางเต็นท์เนาะ ตั้งโต๊ะได้เลย ตอนนี้เห็นแวบๆ น้องสุกแต่งตัวแล้วแล้วพี่น้อง แต่งหน้าแล้วแล้วเนาะ สาวมีสิพาไปจอบเบิ่งเนาะ ทางเครื่องเสียงเฮากะเพิ่นกะลองเครื่องเสียงต่อไฟแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วกะทางนั้นกะไอ้โน่พี่น้องกำลังเอาจานมาวาง ไอ้โน่เป็นพี่น้องเฮาอยู่ทางบ้านกกไฮ
บริษัทค่ายเพลงกีตาร์เรคคอร์ดจำกัด สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
ทางครัวเฮากะกับข้าวกะแล้วเบิดแล้วพี่น้อง จัดของแพ็คใส่จานเรียบร้อยแล้วเนาะ อาหารกะเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ตักใส่จานเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเนาะ มื้อนี้กะดีใจพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางท่าแขกมาชวนสู่เอาเบิด เบียร์พี่น้อง เบียร์ 50 ลัง งานสังสรรค์เนาะ ทางฝั่งลาวเฮาขาดบ่ได้ก็คือเบียร์เด้อพี่น้อง เบียร์ลาวต้องได้ขึ้นโต๊ะเนาะ โต๊ะละสี่ขวด ทางประตูนี่ก็มีกล่อง กล่องหีบรับบัตรเชิญพี่น้อง โอ้ เครื่องเสียงเพิ่นได้แล้วพี่น้อง ตอนนี้น้องซุกค่ะแต่งหน้าแต่งตัวแล้วเรียบร้อยแล้ว ป๊าดโท้พี่น้องเอ้ย คือคนละคนเลย สวยมาก โอ้โห งามงามพี่น้อง
เอาป้าเดี๋ยวเอาขึ้นไปบอกมาต้องก่อนเพราะว่าตอนแรกเราบอกให้เอามาเอานี่แล้วจะไปบอกเรามาพี่มัน